ปฏิจจสมุปบาทแบบที่ตรัสเหมือนแบบของพระพุทธเจ้าวิปัสสี สุดลงเพียงแค่วิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความปริวิตกนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สัตว์โลกนี้หนอถึงแล้วซึ่งความยากเข็ญ ย่อมเกิดย่อมแก่ย่อมตายย่อมจุติและย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชรามรณะนี้จักปรากฏขึ้นได้อย่างไร ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชรามรณะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลมีอยู่ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชาติจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะภพนั่นแลมีอยู่ชาติจึงได้มี เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอภพจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะอุปทานนั่นแลมีอยู่ภพจึงได้มี เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนออุปทานจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะตัณหานั่นแลมีอยู่อุปทานจึงได้มี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอตัณหาจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะเวทนานั่นแลมีอยู่ตัณหาจึงได้มี เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอเวทนาจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะผัสสะนั่นแลมีอยู่เวทนาจึงได้มี เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอผัสสะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะสลายตนะนั่นแลมีอยู่ผัสสะจึงได้มี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอสลายตนะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่สลายตนะจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอนามรูปจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะวิญญาณนั่นแลมีอยู่นามรูปจึงได้มี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอวิญญาณจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่วิญญาณจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับจากนามรูปย่อมไม่เลยไปอื่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกนี้พึงเกิดบ้างพึงแก่บ้างพึงตายบ้างพึงจุติบ้างพึงอุบัติบ้าง ข้อนี้ได้แก่การที่เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความเกิดขึ้นพร้อมความเกิดขึ้นพร้อมดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลไม่มีชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะภพนั่นแลไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะอุปทานนั่นแลไม่มีภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนออุปทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะตัณหานั่นแลไม่มีอุปทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะเวทนานั่นแลไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะผัสสะนั่นแลไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะสลายตนะนั่นแลไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอนามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะวิญญาณนั่นแลไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอวิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีวิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า หนทางเพื่อการตรัสรู้นี้อันเราได้ถึงทับแล้วแล ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ดวงตาเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือ ดังนี้